คนใดที่ทำใจให้สงบรวมลงมาได้โมคันติมาได้บันธนาจะพ้นเสียจากเครื่องผูกพันของมาน <c oughs> ถ้าหากอยู่คงที่สงบอยู่คงที่แล้ว แม้ไปเที่ยวแม้แตถูกบ่วงบ่วงคือกามคุณหาลูกเสียงเกินรสสุพภะเป็นบ่วงของใจกามคุณหานี้มันย่อมดักใจไว้รอบด้านรอบผา ถ้ากระดิกตัวเข้าไปก็ต้องถูกถ้ามาันกระดิกตัวแล้วอยู่พื้นที่ไม่เป็นไรท,ที่เที่ยวไปไกลังี้ยเขาไปถูกบวงของมานท่านเป็นคนใด <c oughs> สำรวมใจใดอยาคพนอยากบ่วงของมานเราหาได้รู้สึกไหม เขาดักบ่วกเราแล้วเที่ยวสนุกสนานไปไปคนเดียวเที่ยวสนุกสนานเรื่อยเรื่ไป <c oughs> ใจเป็นของมันมีตนมีตัวก็จริงแหละถ้าหากว่าเรา ำหนดรู้เท่ารู้เรื่องของใจแล้วใจตั้งเป็นตนในตัวทแท้ใจมีที่จุดที่หมายเครื่องหมายของใจคืออารมณ์อารมณ์ใดไปติดในอารมณ์นั้นนั่นแหละจุดหมายของใจ แต่ไม่ใช่จุดหมายที่เอาจุดหมายนั้นเรียกว่าถ้าใจไม่มีอารมณ์ไม่มีไม่มีตัวหมายความว่าไม่มีตัวถ้าจุดหมายที่เอาจุดหมายที่ตั้งมันคือจุดหมายที่มีมิตรของสมาธิ เรากำหนดตรงไหนละมันตรงด้านมันถนัดในใจของเรามันมีเครื่องหมายของนิมิตภาวนาเนียว่าน,นิมิตสมาีิถ้ามีนิมิตนั่นเป็นเครื่องหมายแล้วนั่นแหะจุดหมายของของใจไม่ใช่เครื่องหมายส่งออกไป เพราเหตุที่มันไม่อยู่นั่นแหละมันยัค่อยส่งไปส่งไปยังค่อยมีจุดหม่นใจของเรามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่เี่เฉยได้แหลต้องมีเครื่องอยู่เรื่องต้นนอกหัดภาวนาธร,รมสมาธิ พุทโธพุทโธหร,รือว่าอนาปาสสติจุดนอยู่จิตอยู่ในจุดเดียวแน่แน่อยู่ในอารโรมานั่นเรียกว่าจุดหมายของสมาธินิมิตของสมาธิ <c oughs> ถ้าหากว่าเรามีปัญญา มีอุบายสามารถที่จะจับเอาจุดหมายเข้าไปในก็นั่นอีกต้องย้อนเข้ามาหาผู้คิดผู้นึกผู้รู้สึกผู้ว่าผูโ้โธจากพอตัวนั้นแล้วทิ้งผู้โธหรืออนาฟา นั่นจนจุดหมายของสมาธิทำสมาธิหากมีนั่นมันบอกใครไม่ได้มันมูู้โดยตนเองจุดหมายของสมาธิารู้โดยตนเองเรียกว่าสมาธินิดนั่นละเครื่องอยู่ถ้ามีนั่นเป็นเครื่องอยู่แล้ว จิตมันว่อนจากนั้นเป็นเครื่องอยู่แล้วให้ไปไหนจิต <c oughs> นี้เป็นของมีตัวมันยังเที่ยวไปไกลได้คือเที่ยวไปอารมไปกินอารมณ คือไปสมาคมคือไปยึดอารมณ์เที่ยวไปชมกลิ่นรสโภทภะธรรมารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโภทภะธรรมารมณ์ไปชมรูปอันนั่นแหละมันมีตัวเนี่ยเขาไปชมกลิ่นมันมีตัวเนี่ยเขาไปชม เสียงรถโหดทพพะอารมณ์ต่างๆมันมีตัวยังค่อยไปชมไปกินเพื่อไปสวยยในอารมณ์นั้นพระพุทธเจ้าท่านเทศนาเลยเทวดาท่านบอกพิกษุองค์เรียกว่าไปขโมยของเขา พิสุองหนึ่งเอาดอกไม้มันดมกิ่นหอมโดยชอบใจติดพระดาบอกว่าท่านไปรักเขามาน่ดอกไม้ก็จะรักเขามาถ้าท่านบอกว่าไม่ได้รักเขาเด็ดมาให้นั่นก็รักเขาเสียรักกลิ่นของเขาเอง พลัว่าง,งนี้เทวดาว่าอย่างนี้รูปก็ไปรักเอามาไม่มีในที่นี้แต่ไปเอาอื่นมาไปรักมาชอบมาชมมายินดีพอใจเสียงก็ไปรักเอามาไปขโมยเอามา เขาก็ครับรับเพลงอยู่ตามเรื่องชอบหรือไม่ชอบเราไปรักไม่ชอบก็ไปเกลียดไปโกรธไปเข้าหาได้รู้ตัวไหมฟินก็ไปรักเราท้องเข้ามาอะไรชมมา ดมมายนิยมน,นับถืออันไรรักอะไรชอบอันไนไม่รักไม่ชอบเขามาเกลียดมางออเขาก็ไม่รู้ด้วยม้องจังโธทัพระธรรมารามทั้มขวางมดหรือว่าในแต่ขี้ขโมยเข้ามาทางนั้นเ้าไม่รู้เรื่องเลย ถ้าหากเป็นขี้ขโมยอยู่ก็เรียกว่าสินสมไม่บริสุทธิ์มทีก็ไม่ไม่เป็นไปต้องให้เป็นให้เป็นผู้มีสินบริสุทธิ์ก่อนี้มาทิ่เองเขาจะเรินต้นญาจะงอกงามขึ้นมาอันนี้จะสินเรื่องต้น ก็ไม่บริสุทธิ์แล้วที่ไหนมันจะเป็นสมาธิมันจะเจริญสัญญา,าได้สิ่ั่ะไ้เป็นของละเอียดนักสิ่งของสมวยของเขาเป็นวัตถุน่นเป็นวัตถุ ส่วนสินข้อแรกเรียกว่าฆ่าคนอื่นในชัตอื่นอัน,นั่นเรียกว่าเป็นวัตถุแกพระองค์ให้ฆ่าซึ่งได้เป็นภัยอันตรายเมื่อหัดทำสมาธิภาวนานเป็นภัยอันตรายแก่สมาธิต้องฆ่าให้หมด ลูกเสียงกินรถโบฏทัพพะมันมาปรากฏที่ใจธำรมะมันหมดมันเรียกว่าขาอสิ้นข้อสามข้อสี่ข้อห้าก็เช่นเดียวกัน กามเลสมิชาจารก็คิดผิดในกามไม่ต้องสุพผิดล่วงละเมิดทางกายในทางใจล่วงละเมิดทางใจ <c oughs> เกิดความพอใจรักใครินดีเกิดขึ้นเรียกว่า พิดผิดแล้วพูคิดด้วยด้วยใจทาง,งโกหกพูดเท็จพูดคำหยาบพูดล่อหลวงเนื้อสสารต่างๆเ้าหลอกลวงลอง่อลวงตนเองไม่จะทำไม่ทำว่าจะเอาไม่เอาว่าจะทิ้งไม่ทิ้ง น่าจะละไม่ละคิดิิ็นข้อที่สี่ข้อที่ห้าสุราตเมาเมาในที่นี้ปเด้เมาจะเรื่องสุราเมาตลอดทั้งรูปเสียงสินรถ佛陀พัก เพิดเพลินมัวเมาในทั่วไปจะได้ช่อวยทิศชินข้อหาความเมาคือความเพิิดเพลินความเมาคือคนยิ่งออกิ่มใจความดีใจและเืียใจมันติดอยู่ในอารมณ์อันใดละถอนไม่ได อันนเ้เือเมามีข้อเดียวคือข้อที่หนึ่งทีองค์สอนให้ละสอนให้ขาดให้ทิ้งขาดแล้วจะอยู่เป็นสุขสบาย ไม่มีภัยมีเวรมีอันตรายหลงสองในให้ฆ่าโดยทีนี้ไม่ได้ฆ่าโดยสตราอาวุธใช้อาวุธคือปัญญาน่ไม่ได้ทำลายสิ่งของคนอื่นในคนคนอื่นอีกด้วยแต่ทำลายตนเอง นี่แหละทุรังขมังเอกพลังสายหยางขหาสายังจิตมันเที่ยวร่อนไปผู้ดเดียวไม่มีขอบเขตแต่มันกลับมานอนอยู่ในกายอันนี้คือผู้หาสายังถ้าหากใครสำนวนจิตได้ คนนั้นจะพ้นจากวงของมานี่แหละมานไม่ได้มีที่อื่นไกลหรอกอยู่ตัวในตัวของเรานี่เองถ้าออกจากตัวออกไปก็ไปถูกวงมาถ้าหาก็อยู่คงที่ก็พ้นจากอันตรายยังม,มีภัย เราเป็นครว่าฐานควรที่จะคิดขึดออ้มาเด็นแบบอย่างแต่อาไนะหูอาลโดนงอนอับงอนหน้าด้รั่วเป็นมาจากบุครับชุดเมื่อหาที่จะอย่า้ช่องเหตหาเพียบๆทนละเราจะตั้งใจรักษา,าหน่อย จึงจะได้ชื่อ <c oughs> เป็นกรรมฐานสมบูรณ์โดยสุกกาลชนิด <c oughs> ถ้าทงดีเลงประกอบกลมเพียพรภาวานาเราพอที่จะมองเห็นแล้วว่าใจอยู่ตรงไหน ใจเป็นอาการยังไงจ้งรีบเร่งทำเพ่อให้พอให้มันทันกับการกับเวลาสมัยเยู่ช้าไปมันจะไม่ทันกาดแ้่เราทันตลาดคือทันกาดตัวเองเรีบกเกี่วรีบพาย อย่าให้มันสายดอกบัวจะเหี่ยวเข้ามาตัวของเรามันเหี่ยวทุกวันทุกวันรีบเจียวจะรีบหายอะยาให้มันสายเกินไปเกินควรในเวลานี้เรียกว่าเวลาพอชม,มาส่งควรถ้าหากเป็นดอกบัว ก็นียมาฉันล่วงหมดก็มีเที่ยงพอบานด้วยกันที่เวลานี้พอนี้กิ่นหอมบ,นบานๆด้วยกัมีมชีวิตยังมีเครื่องหมายในขณะที่ว่ามันกำลังบานนั่นคือเรายังรู้เห็นเป็นความจริงอยู่ จึงเรียกว่ามันป่านอยู่ยังยอมรับธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้มันเรียกว่าบานทั้งนมและแก่มันเรียกว่าบานแล้วมันมรับธรรมะคำสอนพอะเจ้าเรียกว่าบานแล้วเพราะมันแก่มาทุกวันทุกวัน จนกระทั่ง่านวันนี้แล้วได้ยินได้ฟังแล้วไม่เชืวว่อบาปถ้าหากนิ่งนอนใจไม่ฟักไฟถึงคุณงามความดีเรารักษาจิตใจของเราไม่ได้จิตใจเรื่องของกวดแกวงไม่อยู่นิ่งนอนได้ไปวันข้างหน้าหรือ เดือนหน้าปีหน้าก็ไม่ทราบว่ามันจะอยู่ได้อย่างนี้หรือไม่ไม่ทราบจะได้ยินอย่างนี้หรือไม่ในเวลาที่เราได้สบพบเห็นจงตั้งใจทำสมาธิภาวนารักษาความสงบอบรมให้เขาถึงเอกตาลงสมลงอัปปนัยลงเอกตาจิต ให้ลงปัจจุบันลงปัจจุบันแล้วมดเรื่องไม่มีอะไรแล้วไม่มีการส่งสายไปงนะั้นอาลงมาควรมัดเรื่องความการลงปัจจุบันนั้นรักษาอุบายนั้นไทั้งนดใจนั้นให้อยู่นิ่งอย่างนะั้นปัจจุบันนั้นนอะเป็นการชำระ แก้ไขตนเองในตัวลงถึงอัปปนาแล้วมันกก่อนลงถึงอุปจาระจิตแน่วแน่ลงไปอารมณ์อันเดียวจะนาเรื่องเดียวอยู่ในที่เดียวราะนั้นแหะสิ่งที่เราต้องการและปรารถนาถ้าหากว่าพิจเจรนากันแล้วเรียบร้อยแล้ว มันรวมลงเป็นอัปปนามันเป็นเองไม่มีใครแต่งไม่ไม่มีใครแต่งไม่มีใครให้บอกให้สอดมันทเป็นเองนั่นเรียกว่าจิตพักพักทั้งหนึ่งซะก่อน <c oughs> <c oughs> แต่สิ่งที่ปรารถนาแทน้นัคืออุเบกขาละ เ่าไปจาร่านั่นอย่าไปบังคับให้มันคิดค้นถ้าคิดค้นมันจะส่งสายไปมันอยู่ในที่นั่นน่ะสงบอยู่ในที่นั่นน่ะพิจารณาพิจารณาเห็นในที่นั่นน่ะค้นแข้คค้นในที่นั่นน่ะ ไม่ต้องค้นอนกอางที่อื่น้ายัางมาทังค้นก็ให้อยู่ด้วยความอบอ,อยู่ด้วยควาสงบก็ได้ถ้าหากมันมีเรื่องที่จะคิดค้นกับค้นอยูะไรที่นั้นจึงจะเป็นสมาธิเพราะนั่นงนั้นจึงรีดเล่นทำเสียอย่าให้เสียเวลาเวลาเอาทำกันลงไี้ เทศให้ฟังและสานีปฏิบัติที่ท่านเทศที่เรียกว่าเทศธรรมภาษาคำพูดคนเก่าเล่ากันมาเน่าฟังนาฟังเทศอันหนึ่งธรรมอันหนึ่งคือต่วคนไมจริงเนี่ยทำคำพูดอย่างตัวเทศธรรมเทศธรรมคำสอนพุทธิว่วรณ์เองแต่จะมาอาิบายดีอีกทีนเทศต้องทําตามจึงเรียกว่าเทศธรรม ทำพอพอสลามไม่ใช่เทศพอรอทำทอรอเทศทำเริ่มต้นเป็นเทศทำพอรอมอสะกดต่ะแหละมีเทศจะมีทำอธิบายให้สมนัติถ้าทำมังก็ไม่รู้จักลดขา,ต,ต,า,าต้องการ,ทรเทศทำมากเสียต,ต้องการธรรมรสการฟังเทศต้องทารรสปฏิบัติจะเสียต้องการธรรมารส รถของธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังมาปฏิบัติลองดูจะเป็นจริงอย่างที่ท่านแสดงไหมอย่างแสดงว่าความชั่วต้องเห็นที่ตัวของเราความดีต้องเห็นที่ใจของเราถ้าเห็นที่ใจขอเราดีชั่วเกิดที่ใจของเราแล้วมั่นใจก็ไม่ต้องมีคนอื่นบังคับให้ลักและให้กระทบ นเดียวมันทักก็ไม่ยอมทำทางที่ไม่ดีอาหารก็เห็นทางที่ดีแล้วคนอื่นไม่บอกเราก็ทํามันเข้ากับหลักที่ท่าน,นแสดงว่าความชั่วคนชั่วทําได้ง่ายแต่ทาดีได้ยากคนดีทําดีได้ง่ายแต่ทาชั่วได้ยากอืมเพราะเห็นในตนเองสิ่งใดมันจะก็ปอก ครจะไปแก้กล้าไปหยิบเอามาดมนักของเขาก็ตี่ไปหยิบมาดมเขาก็เรียกนคนโง่นคนที่ีผลิตคนเสียจะผลิตมีคนผลิตคนอี้ถ้าเห็นชาติจตนเองได้จะไปทํามาทาเขาก็เรียกนคนที่คนไปนี่เรายังไม่ได้ปฏิบัติเรายังไม่จักรสชาติาาของธรรมะากอย่างนี้เราก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมไม่ถึงธรรม ยังไม่ได้ทำไว้ในตัวของเราเรายังไม่มีสมบัติคือธรรมะไวในตัวของเราธรรมะนี่แหละเป็นสมบัติขันล้ำค้ามหาศาต์แล้วเกิดสมัยชาตินี้ห่างมีธรรมะเป็นัช่นอยู่แล้วก็อมีทราบว่าไปว่างแฝงไว้ถึงไหนขึ้นตรงนอย่างที่เป็นๆมาแล้วทุกคนก็คงจะได้เคยพบผานมาแล้วในความมัวเมาประมาทลุ่มลง เพิ่มไม่มีไม่มีขอบเขตเป็นเด็กเป็นเล็มมกมงก็จะรู้ตัวได้ัาสาแค่บ,บางคนบางคนนี่จนเฒ่าตายชราทิ้งเป่าใช่ไหมไม่มีอย่างนี้ย่ะขนาดที่เรารู้สึกตัวเสมานี้กเขาเรียกว่าดีสนาโขเนี่ยลถของพระธรรมเราลิ้นรถของพระธะรมรมธ,ธรรมรสมันปรากฏขึ้นมาแล้วเราจึงค่อยมั่นอยู่ในธรรมรสปฏิบัตต่อไปว่า งานที่จะเห็นธรมร,ร,ธรมรสได้รับลบธรรมรสนั้นอาศัยการทำจิตให้สงบเพราะทุกสิ่งที่อยากเกิดจะจิตจะอธิบายมาแล้วถ้าไม่เห็นจิตก็ไม่ทราบจะรู้ได้อย่งไรดีชั่วเมื่เกิดที่จิตถ้าไม่เห็นจิตจะทวจะรู้จัก,กว่ามันเกิดมาอะไรคือมันที่นั้นล่าชั่วกับล่าที่จิตที่ปรกากฏที่จิตมันไม่ดีจะรับสายคนเดียวหรือไม่ แต่กดเที่จิตก็อรักษาคนเดียวที่จิตไม่ต้องรักษาที่นเมื่อเราเห็นเช่นจิตเช่นก่อนจิตทำความสงบเช่นก่อนจึงค่อยเห็นมันเกิดขึ้นมาตรงนี้นจึงจะได้รับลดธรรมารสดังอธิบายอย่างนี้ <c oughs> เพราะฉะนั้นการทำสมาธิภาวนาคือหัดใจให้สงบ <c oughs> เพะะื่อจะได้รับลดาชิของเพื่องทำดังอธิบายมานั้น ตอนนี้ก็พรากันตั้งใจทำสมาธิภาวนา